ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เรื่องการควบคุมกำกับดูแลชาวต่างชาติที่เข้ามาพำนักอาศัยหรือเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย มอบหมายให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดำเนินการตรวจสอบชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในขณะที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทย กระทำผิดกฎหมาย ก่อเหตุอันตรายต่อความสงบสุขและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศ หรือกลุ่มคนร้ายข้ามชาติที่เข้ามาแฝงตัวอยู่ก่อเหตุกับคนไทยหรือชาวต่างชาติโดยใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการกระทำความผิด ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งกำลังแพร่ระบาดอย่างหนักในประเทศเพื่อนบ้าน และมีแนวโน้มอาจเกิดการแพร่ระบาดในประเทศไทยในระลอกใหม่ได้ หากมีคนต่างด้าวลักลอบหลบหนีเข้าเมือง เข้ามาในราชอาณาจักรสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสกทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขพร้อมด้วยพลตำรวจโทวิษณุปราสาททองโอสถ และพลตำรวจตรีพงษ์วุฒิพงศรีเดินทางมาตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้แก่ข้าราชการตำรวจระดับ ผู้บังคับการ รองผู้บังคับการ หัวหน้าตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดและด่านในสังกัด โดยมีพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง พร้อมด้วยพลตำรวจตรีพรชัยขันตี พลตำรวจตรีอิทธิพลอิทธิสาธารณชัย พลตำรวจตรีสุรพงษ์ชัยจันทร์ พลตำรวจตรีณัฐพลแสวงกิจ พลตำรวจตรีชูศักดิ์ธาริฉัตร พลตำรวจตรีประภัสสุบรรณ ปฏิบัติราชการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีพิสิทธิ์ตันประเสริฐ ปฏิบัติราชการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองร่วมให้การต้อนรับ ตีสมเด็จรายงาน